โอเค
สวัสดีชาว Seed นะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมถือนะครับ ถือได้ว่าเป็นซิงเกิลล่าสุดที่มาส่งทาง Seed ของเราเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ MV ตัวใหม่ของพี่เขาด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราแล้วกับพี่บอยพิษณุครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บ สวัสัดีครับผม
บ
สวัสดีครับผม
ยังไงฮะ เอาแผ่นมาให้ผมนี่ วันนี้มีอะไรมาฝากชาว
ก็
Seed ครับ
ครับเอาแผ่นมาฝากเฉยๆข้างในไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรงั้นทิ้งเลยนะฮะ
นะฮะ ทิ้งไปทิ้งไป
โอ้
<laughs> เป็นซิงเกิลใหม่ของผมครับผมเป็นเพลง
ครับผม
cover นะฮะก็cover
ฮะ
เพลงของพี่ธเนศวรากุนุเคราะห์นะครับผม
ครับ
เป็นคนที่ชื่นชอบเพลงยุค 90 ครับเด
ครับ
นะฮะแล้วก็พอเราตั้งใจที่จะทำเพลง cover สักเพลงหนึ่งเราก็เลยนึกถึงเพลงของพี่ธเนศ
อ่า
ก็เลยหยิบเพลงทำใจลำบากเนี่ย
ครับ
ขึ้นมา แล้วก็เอามา arrange ดนตรีใหม่ แล้วก็ออกแบบเสียงร้องใหม่ให้เป็นแบบสไตล์เรา
ครับ โอ้โห เมื่อกี้แอบฟังอยู่
ครับผม
พอสมควรแล้วเพราะฮะ
ฮะ ขอบคุณครับ
รวมไปถึง MV ฮะ
ครับผม
ถือได้ว่าชาว Seed ได้ดู
ครับผม
เป็นที่แรก ๆ เลย
ใช่แล้วครับผมก็ไม่จริงคือจริงๆแล้วก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็
อ๋อครับ
คิดว่า ชาว Seed น่าจะผ่านตามมาบ้างแต่สามารถก็จะมาดูได้ทางนี้ได้แบบเต็มตาเลยทีนี้
ฮะ เต็มๆที่นี่เลย
ถูกต้องครับผม
แต่ที่แน่ ๆ ครับ ผมเห็นพี่เปลี่ยนชุดเยอะมากครับใน MV
ใช่ฮะเพราะว่าเรา location เราน้อยครับ เราก็ต้องอาศัยชุดเอา
ครับ อ๋อเน้นว่าโอเค
นะฮะ
location ที่เดียวแต่ชุดเปลี่ยนไปเรื่อยๆทรงผมเปลี่ยนบ่อยๆดูลงทุนดีนะฮะ
เออ เอออย่างนี้แหละ เออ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 จริงจริง <laughs> ก็ประมาณนั้นคือ
ครับ
มันอาจจะเป็นแบบแนวๆมากกว่านะฮะให้แบบมีอะไรที่มันดูแบบแปลกตาออกไปด้วยการตัดภาพเปลี่ยนชุดเยอะๆอะไรเงี้ยครับฮะลองที่เดิม
ครับ อืม ลองพูดถึง MV หน่อยดีกว่าว่ายังไงทำไมต้องเปลี่ยนชุดเยอะๆ อะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ
ก็อย่างที่บอกไปครับด้วยความที่ location น้อย
ครับ
นะฮะแล้วก็เรามันน่าจะเป็นเรื่องของ ภาพอารมณ์ภาพมากกว่าครับ อยากให้เห็นในสไตล์บอยที่หลาย ๆ อารมณ์หลาย ๆ ความรู้สึก บางทีก็อาจจะทำงาน
ครับผม
หรือว่าอาจจะเป็นชุด ไลฟ์สไตล์ของเราหรือว่าที่เดียวเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์ไปหลาย
อ่า
ๆ หลาย ๆ อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่ อกหักก็มีนางเอก MV อยู่คนหนึ่ง
ครับผม
คือน้องเปิ้ลนั่นเองนะครับน้องเปิ้ล เป็นสาวไม่ใช่เปิ้ลนาคอนนะครับไม่ใช่ฮะเป็นน้องเปิ้ลสาวเวียงจันทร์
นาครใช่ไหม อ๋อใช่ โอ
ได้มาเป็นนางเอกให้ก็เป็นเรื่องราวเหมือนแบบเขาก็มา
้
บอกเลิกเราอะแหละแล้วเราก็เลยสื่ออารมณ์ว่าแบบเออเราเสียใจ
ครับ อืม นะฮะกับเพลงนี้เลยทำใจลำบาก
ทำใจลำบากครับผม
นะครับ แล้วสำหรับอัลบั้มดีกว่า
ครับ
จะมีแบบว่าเต็มๆให้ได้ฟังกันเมื่อไหร่ หรือว่าตอนนี้มีอยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นซิงเกิลครับเดี๋ยวครับผมหมอก็เร็วๆนี้ก็น่าจะมีซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งตามกันออกมาครับผมแต่ก็ซิงเกิลต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเพลงผมเองละไม่
ครับผม ครับ
cover ละ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็เอาเพลง cover มากระแทกหูเล่นๆไปก่อนครับ
ครับผม ก็กระแทกกันแบบเต็มๆก่อนเลยนะฮะก็ติดตามฟังกันได้
เออเต็มๆเลยครับครับ ได้เลย
ขอได้ทาง Seed รวมไปถึงถ้าอยากดู
ครับผม
MV ก็เข้าไปทาง Seed Space ได้เลย
ครับผม
นะครับ งั้นสุดท้ายแล้วกันฮะ ให้บอยฝากอะไรถึงชาว
ครับ
Seed หน่อยดีกว่า
ได้ครับผมยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยนะฮะเพลงทำใจลำบากนะครับ ก็เข้าไปโหลดได้แล้วนะครับ เข้ามาดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ขอเพลงได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีดีเจหน้าตาดีๆเขาเปิดให้ครับ ยังไงก็สนับสนุนเพลงบอยด้วยครับทำใจลำบากครับ
วันนี้ทำใจลำบาก
เออ เอาดิ
เหลือเกิน
เออ
ลำบากอ่ะได้แค่นี้ฮะจำมาเมื่อกี้
โอ้ ขอบคุณมาก
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผม